สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit เหมือนเคยนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมาเนาะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ดีๆมาคุยกันนะนะคะ ขอบคุณมากๆ เรามีจุดประสงค์อยากให้คุณมีความสุขนะคะ ไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่ซีเรียสเนาะ มันเป็นแรนดอม มันอาจจะเป็นเรื่องของคุณ มันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลยก็ได้ แต่ถ้าตรงมันเป็นแนวทางให้คุณแบบดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็ให้เข้ามารับพลังงานบวกๆนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดลบันดาลให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ คือเราไม่อยากให้คุณทุกข์กันนะคะ วันนี้เรามาทำแรนดอมเนาะ แรนดอมคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทาน พร ใดคะให้คุณขอให้ช่วยบอกนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เนาะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรอะไรให้คุณบ้างนะ สองคทา ดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ เพราะเราสื่อกับจักรวาลนะคะ The Star สามารถเข้ามารับฟังรับชมเรื่องราวไปเนาะ รับแต่พลังงานดีๆนะคะ สี่ถ้วย หนึ่งดาบ สี่คทานะคะ ราชินีถ้วย เราเห็นพลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีจิตใจอ่อนโยนนะคะ อาจจะเป็นคนพูดตรงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างพูดจริงทำจริงเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโรแมนติกนะ แล้วก็รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงเนาะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์นะคะ ถ้าไม่ใช่โลกออนไลน์ก็ เป็นคนหน้าตาดีดูดีอะ ถ้าอยู่ในหมู่คณะเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรู้จักคุณจะเป็นคนที่แบบ รูปร่างหน้าตาดีกว่าเพื่อนนะนะคะ คือเป็นดาวเด่นในวงสังคมก็ได้ หรือในกลุ่มคณะที่คุณอยู่ คุณจะเป็นคนที่ มีจุดเด่นไปไหนใครเห็นใครก็ต้องหันหลังมามองอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ดูบุคลิกด้านหนึ่งนะเหมือนดูสุภาพอ่อนโยนเรียบร้อยแต่จริงๆในใจคุณนะคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะถ้าตัดสินใจอะไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจเด็ดเด็ดขาดนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไปเติบโตอยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าอยู่ไกลจากถิ่นที่อยู่อาศัยของตนเองอะนะคะไปได้ดิบได้ดีคือ ไม่ใช่บ้านเกิดตัวเองนะคะสมมุติว่าอยู่ อันนี้เรายกตัวอย่างนะเหมือนว่าเกิดจากประเทศไทยแต่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ นะคะแล้วก็ไปทำงานที่นั่น เนาะแล้วก็อาจจะไปมี บางคนก็อาจจะแต่งงานเป็นครอบครัวแล้วหรือบางคนอาจจะ เคยมีความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ได้จบลงตอนนี้อยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียวคือยังเป็นโสดนะคะ โอเคแล้วไพ่มีอะไรจะสื่ออีกคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรสิ่งใดมาให้คุณคะ The Emperor ราชินีดาบ ว้าว The Sun สิบเหรียญ ไพ่ออกมาสวยมากเลยค่ะ The Wheel of Fortune สี่ดาบ ถ้าเกี่ยวกับด้านการงานนะนะคะอย่างที่บอกคุณจะได้นะคะอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะงานนี้จะจะทำให้คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นอาจจะเป็นผู้นำเขาหรือบุคคลใดท่านใดที่รอตำแหน่งหน้าที่การงานแบบคือให้มันก้าวหน้า แบบไต่เต้าขึ้นที่เคยแบบคิดที่ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอะค่ะแล้วตอนนี้คุณได้ประสบความสำเร็จนะจักรวาลท่านบอกว่าคุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะคะเงินเดือนก็ดีขึ้นและเป็นงานที่มั่นคงเนาะ อาจจะมีลูกน้องบริวารคือคุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้านะคะ แล้วตำแหน่งนี้มันจะนำมาให้คุณ มีเงินทองมากมายมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณจะได้พบรักใหม่คนคนนี้เขาเป็นพรหมลิขิตนะคะที่จักรวาลท่าน จะมามอบให้คุณเนาะถ้าบุคคลที่เป็นโสด อาจจะเคยอกหักผิดหวังมาหรือว่าเคยมีการ แยกกับครอบครัวคุณจะได้พบรักใหม่นะคะคนคนนี้นะเขาเป็นจักรวาลท่านส่งมาให้อย่างที่เราบอกอะเป็นพรหมลิขิต เนี่ยจะมีการเริ่มต้นใหม่มันเป็นหนึ่งดาบใช่ไหมคะแล้วสิบเหรียญอยู่ด้วยกันเป็นคู่ที่สมพงษ์กันนะคะ คือทำให้ ช่วยแบบเกื้อหนุนกันอะเป็นคู่บุญคู่บารมีเนาะ ส่วนคนที่ว่าความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งกันไปนะคะ มันก็ไม่ได้มีการตัดจบนะ มันเป็นเพียงแค่ว่าพัก หยุดพัก ทบทวนหัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าคุณสองคนน่ะ มันเป็นพรหมลิขิตของฟ้าที่จะต้องได้พบได้มาเจอกันนะ ถ้ากลับมาแล้วอ่ะ ก็จะได้ถึงขั้นแต่งงานนะคะ มันมีสี่คทาเป็นเป็นการเฉลิมฉลองการแต่งงานเนาะ เป็นคู่บุญคู่บารมีแล้วมันเป็นเดอะซัน เขาคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าคุณ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานตำรวจทหารก็ได้นะคะ หรืออยู่ในสายงานคุณก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าคุณเนาะ แต่เขายอมคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ค่อนข้างที่พูดจริงทำจริง สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ แต่ตัดสินใจอะไรแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเด็ดขาดเนี่ยค่ะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเกรงกลัวคุณนะ หมายถึงว่าให้เกียรติคุณ เขาไม่เคยยอมใคร แต่เขายอมคุณนะคะ อันนี้เกี่ยวกับด้านความรักนะคะ ถ้าด้านการงานก็อย่างที่เราบอก ถ้าใครที่ไปสมัครงานนะคะ อยากประสบความสำเร็จ คุณก็จะได้รับงานที่ดีนะคะ และเป็นงานที่มั่นคงด้วย เนาะ มันเป็นโอกาสทองของคุณนะคะ เพราะมันมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วย ถ้วยมีน้ำเต็มเปี่ยม คุณจะได้มีความสุขนะคะ ทำจิตใจให้สบาย อย่าเครียด อย่าซีเรียสนะคะ ผลความดีมันก็ตอบสนองนะคะ ถ้าคุณเคยทำความดีเอาไว้อะนะคะ The Chariot เดี๋ยวเราขอเราเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ ห้าคาถา แปดดาบ อัศวินถ้วย The Moon อัศวินถือคทานะคะ ถ้าตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณได้มานี่นะ มันอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยนะคะ มีการเดินทางเนาะ แต่คุณเดินทางไปคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นแหละ ถ้าด้าน หมายถึงถ้าคนที่รอตำแหน่งหน้าที่การมาการงานใหม่อะนะคะ ถ้าด้านธุรกิจที่จะทำใหม่ก็ต้องมีการเดินทางติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะคะ คุณก็จะชนะจะประสบความสำเร็จเนาะ จะมีคนให้การสนับสนุนร่วม ร่วมมือช่วยเหลือคุณทุกประการนะคะใครที่คิดไม่ดีอะไรกับคุณอ่ะมันก็เหมือนเห็นมามีดดาบติดใยแมงมุมคือเขาจะทำอะไรเขาจะติดขัดไปหมดนะเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะตอนนี้ดวงคุณเปิดเหมือนจักรวาลท่านสื่อสารให้ ให้ฟังว่าต่อไปนี้ดวงคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะคนที่เคยมีความทุกข์กายทุกข์ใจ ถ้าเพื่อนๆบุคคลใดที่เข้ามารับฟังรับชมนะถ้ามีความทุกข์ไม่ว่าด้านความรักหรือการงานน่ะตอนนี้ดวงคุณกำลังเปิดนะคะให้คุณเปิดรับโอกาสที่ดีๆนะคุณอาจจะถ้าด้านความรักอาจจะได้พบรักใหม่ในการเดินทางนะคะบุคคลคนนี้อ่ะเขาอาจจะมีการเดินทางบ่อยในการทำงานหรือการติดต่อสื่อสารธุรกิจของเขานะเนี่ย เขาเป็นคนอาจจะเป็นตำรวจทหารหน้าที่การงานที่แบบมั่นคงนะคะแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาเขาเดินทางบ่อยเนาะ หรือคุณอาจจะได้พบรักกับเขาในการเดินทางเขาเห็นเขาพบคุณก็เหมือนเขาติดบ่วงในความรักเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าเป็นเพราะเหตุอะไร แต่จริงๆแล้วอะนะคะมันเป็นเพราะพรหมลิขิตมันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ เขาอาจจะมันเป็นไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วยนะเนี่ย เขาอาจจะ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะถ้าในกรณีที่เคยแบบ สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะเขาอาจจะอยากมาพาคุณไปรับประทานอาหารไปดินเนอร์นะคะ หรือถ้าเขาอยู่ห่างไกลกันกับคุณแต่เขาสามารถสืบส่องคุณได้อาจจะติดต่อสื่อสารกับคุณได้นะคะทางทุกทุกกรณีนะคะถ้าทางด้านโลกออนไลน์นะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ส่องคุณอะ ถ้า หนทางใดที่สามารถส่องและสืบได้เขาก็ส่องคุณทุกหนทางเลยนะเพราะว่าเขากับคุณน่ะ มันอาจจะอยู่ ระยะทางห่างไกลกันอันนี้กรณีที่ เขาแบบว่าเคยพบเคยเจอคุณแล้วนะหมายถึงเคยคุยเคยดีลกันแล้วหรือยังไม่ได้มีสถานะกันหรอกแต่เขาแบบชอบคุณน่ะ นะคะเขาแอบสืบแอบส่องจักรวาลจะบอกว่าคนคนนี้เป็นพรหมลิขิตนะคะที่จักรวาลส่งมาให้คุณสองคนได้พบได้เจอกันมันไม่ได้มีความบังเอิญบนโลกใบนี้เนาะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันอยู่ด้วยกันแล้ว จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้หึงหน่อยนะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่โรแมนติกนะแต่เป็นคนที่พูดถ้าพูดแล้วเขาก็ทำ นะคะ เป็นไพ่ที่แบบออกมาสวยงามมากถ้าด้านการงาน ถ้าคนที่ว่าไม่ไม่ได้ สนใจเรื่องความรักแล้วนะสนใจเรื่องทำมาหากินเรื่องอาชีพ คุณจะต้องได้งานใหม่งานอันนี้นะมันอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยนะคะแต่คุณไม่ต้องกลัวเนาะ มันจะเป็นงานแบบทีมเวิร์กนะคะจะมีคนให้ความสนับสนุน หรือเจ้านายหัวหน้าหัวหน้าคุณอ่ะเขาก็จะส่งเสริมสนับสนุนคุณนะคะเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างเก่งขยันฉลาด นะคะเขาก็เลยแบบคอยช่วยเหลือคุณอยู่ โอเค มีอะไรอีกคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอก ห้าดาบ เนี่ยเห็นไหมคะ สิ่งไม่ดีทั้งหลายที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มันจะ เหมือนลมพายุพัดผ่านไป มันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไปต่อไปจากต่อจากนี้ไปนะคะ คนที่เคยกลั่นแกล้งคุณนะ เคยทะเลาะกับคุณ หรือเคยแบบ นิสัยไม่ดีทำร้ายคุณมาตลอดไม่ว่าทุกกรณีทางด้านความรัก หรือว่าทางด้านธุรกิจหรืออะไรก็แต่มันจะผ่านไปนะคะ มันจะ จักรวาลบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ The Lover ถ้าในด้านความรักนะ คุณอาจจะได้พบเจอคนคนนี้เป็นคนเป็นเนื้อคู่คุณนะคะ เพราะว่ามีไพ่สองถ้วยขึ้นมา แล้วก็ The Wheel of Fortune แล้วก็ The Lover คุณเจอกันก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นแล้วล่ะนะ แล้วก็ไม่สามารถที่ถึงจะห่างกันไป ก็ไม่สามารถตัดอกตัดใจจากกันได้ มันเป็นสาเหตุเพราะว่า ทำไมจักรวาลให้มาเจอกัน แล้วก็ต้องให้คุณและเขาแยกจากกัน ก็เพราะว่าท่านให้คุณ ทั้งสองคนได้ทบทวนจิตใจว่า รักกันจริงไหม มันเป็นข้อทดสอบแห่งจักรวาลนะคะ ตอนนี้คุณสองคนได้ผ่านข้อทดสอบนั้นแล้วนะคะ อันนี้หมายถึงกรณีคนที่เคย ดิวกันนะคะ แล้วก็ห่างกันไป เนาะ แต่ถ้าคนยังไม่มีแฟน คุณก็จะได้พบได้เจอ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีศีลเสมอกัน สิ่งที่ไม่ดีก็จะผ่านไปจากตัวคุณเนาะ ไพ่ เจ็ดดาบ เห็นไหมคะ แต่เขาก็เป็นคนค่อนข้างที่แบบรักครอบครัวนะ คนคนนี้เข้ามาแล้วนะ เขาก็จะอยู่กับคุณรักครอบครัว คือถนอมน้ำใจกัน ช่วยดูแลกันไปอะนะคะ หนึ่งคทาเนี่ย คนคนนี้อาจจะเคยมีอดีตความรักที่ไม่ค่อยดีนะคะ เป็นคนที่แบบว่าอาจจะโดนคนรักหักหลังมา เขาก็เลยเป็นคนที่อาจจะ ไม่ค่อยไว้วางใจให้ใครง่ายๆในด้านความรัก พอมาเจอคุณ เขาก็รู้ว่า มันเหมือนแบบยังไงคะตามความคิดของเขาอ่ะ เขาก็ยังจับคทาไว้แน่นนะ แต่มือก็แบบเหมือนไฟลุกเงี้ย เขามีความรู้สึกว่าเขาจะลองเสี่ยงอีกสักครั้งหนึ่งกับความรักครั้งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะมาเจออีกความรักที่ดีนะคะ ห้าเหรียญ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาฝังเหรียญเอาไว้ในดิน ถ้าเปรียบเสมือนกับความรักก็เหมือนว่าเขาเก็บงำเอาไว้นะคะ ดูภายนอกแล้วเหมือนเขาเย็นชาเพิกเฉยกับคุณ แต่ภายในใจแล้วคือ เขามีคุณอยู่ในใจเสมอ เขาคิดถึงนะคะ คิดถึงถ้าคนที่ในกรณีมี อาจจะมีแบบ เคยคุยเคยดีลกันแล้ว หรือเคยรู้จักเนี่ยกลางคืนน่ะเขาจะคิดถึงคุณนะคะ ยังเฝ้า คิดแอบสืบแอบส่องคุณทุกกรณีนะคะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะ เป็นสิ่งที่ สวยสดงดงามเขาไม่สามารถตัดอกตัดใจจากคุณได้นะคะ เกี่ยวถ้าด้านความรักอะเนาะ คือ เขาไม่คิดว่าเขาจะมาเจอคนที่ดีเหมือนคุณ ถ้าคนที่เขาเคยมีความ แบบ ผิดหวังด้านความรักของเขามานะคะ แล้วเขาไม่คิดว่าจะเปิดใจให้ใครได้อีก แต่พอมาพบมาเจอคุณแล้ว เราใช้กาลเวลาพิสูจน์คุณแล้วอะนะคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะมีกับใครได้อีกอะ ถ้าไม่มีคุณ นะคะ ราชาถ้วย คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ตอนที่เปิดมาเห็นไหมครั้งแรกอะราชินีถ้วยกับราชาถ้วย เป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจอ่อนโยนเซนซิทีฟเหมือนกันนะ แต่เป็นคนอาจจะปากหนักปากแข็งด้วยกันทั้งคู่ นะคะ แต่จิตใจแล้วอะอ่อนโยนด้วยกันทั้งคู่ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นมา ลักษณะเนื้อคู่ คือคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันค่ะ มันถึงแบบจูนกันติดเจอกันแล้วก็ทำไมมันไม่ไม่สามารถตัดใจออกจากกันได้ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เป็นเพราะว่า พรหมลิขิตค่ะ เป็นเส้นทางที่ทำให้คุณสองคนได้มาพบได้มาเจอกันเนาะ สรุปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้คุณ คุณจะ ถ้าคนที่เกี่ยวกับด้านงาน คุณก็จะได้งานใหม่เนาะ เป็นงานที่มั่นคง นะคะ เป็นงานที่ทำแล้ว คุณจะเติบโตในสายงานในหน่วยงานที่คุณทำนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นขยับขยายมีเงินมีทองนะคะ ถ้าด้านความรักก็จะเจอคนรัก ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเป็นคู่แท้ คู่สมพงษ์คู่บุญคู่บารมีของคุณ นะคะ ถ้ากรณีที่เคย ดีลกันแล้วแล้วตัดขาดตัดจบกันไป ก็อาจจะได้กลับมาพูดมาเคลียร์มาคุยกันนะคะ มาปรับความเข้าใจกันเพราะคุณและเขาเป็นดวงที่แบบ เป็นคู่กันให้มันห่างกันไปแค่ไหน มันก็ต้องกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ ถ้ากรณีที่คนมีปัญหา แต่ถ้าคนโสดก็จะได้พบรักกับคนที่ถูกใจนะคะ รูปร่างหน้าตาลักษณะนิสัยไปด้วยกันได้ศีลเสมอกันเนาะ เป็นพลังงานที่สวยมากเลยนะคะ วันนี้ ก็ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ อย่างที่เราบอกมันเป็นดวงโดยรวม ไม่ได้เป็นดวงเจาะจงนะคะ แต่เราก็ขอให้คุณได้พบได้เจอคน ที่แบบว่าศีลเสมอกัน แล้วคนที่คุณรัก ที่แบบว่า ถ้าคุณรอคอยคำตอบใดๆก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ โอเค เปิดไพ่ Angel นะคะ ว่าท่านมีอะไรจะ สื่อสารให้คุณได้รับทราบนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าให้คุณ positive bleiben คิดบวกนะคะคิดบวกก็จะได้รับพลังงานบวกบวก ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันผิดหวังถ้าเคยผิดหวังมานะคะทุกสิ่งจะกลับคืนมานะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่าเขาก็จะกลับคืนมาให้คุณไปปรึกษาเพื่อนนะอย่าอยู่คนเดียวถ้าคุณเหงาคุณเศร้าคุณเสียใจด้านความรักอะนะคะ ก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวนะคะออกไปเที่ยวบ้างปรึกษาเพื่อนบ้างเดี๋ยวคุณก็จะ ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าคนที่ใช่เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาหาคุณอย่างที่เราบอกเปิดไพ่ตั้งแต่ต้นแต่ถ้ามันไม่ใช่ถ้าจบกันไป ก็ให้อภัยต่อกันและกันนะคะถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันมันเป็นคนของกันและกันที่จักรวาลท่านส่งมานะเป็นคู่บุญคู่บารมียังไงเขาก็ต้องกลับมานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้คุณได้พบได้เจอคนที่ดีรักคุณและจริงใจกับคุณนะคะอยากตามไพ่ที่เราเปิดออกมาเนาะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราดูแล้วเป็น ไพ่ที่ออกมาได้สวยมากนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขเจอคนที่ใช่เจอคนที่รักคุณจริงนะคะ อย่าอินอย่านอยอย่าซีเรียสอย่าเครียดนะคะแล้วขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะถ้าจะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ รักนะคะบ๊ายบาย